กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่เก้าเรื่องแพ้รักเพย์บอยร้าย ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ เราไม่เห็นจะต้องทำกันขนาดนี้เลยนี่คะ กระเป๋าเสื้อผ้ายี่ห้อดังถูกหยิบมาคล้องไหล่ขณะที่คนพูดเตรียมตัวจะเดินไปยังช่องผู้โดยสารขาเข้า เพื่อเดินทางไปยังไปฮันนีมูนอย่างประเทศไทยตามที่ได้บอกกับครอบครัวไว้หลังแต่งงาน ที่จัดขึ้นแบบสายฟ้าแลบ ฟรานที่เพิ่งเดินทางมาสมทบกับภรรยาสาวสวยหันหน้าเข้มๆมาแทบจะทันที หลังโทรศัพท์มือถือเครื่องโปรดที่ถูกใช้เมื่อครู่ถูกปิดหน้าจอลง พร้อมหย่อนลงกระเป๋ากางเกงเสร็จสรรพ มันคือสิ่งที่เราสมควรจะทำอย่างยิ่งต่างหากที่รัก ว่าแล้วก็จับข้อมือของหญิงสาวให้เดินตามตัวเองก้าวนำออกไปก่อน หลังจากลูกน้องคนสนิทส่งสัญญาณว่ากระเป๋าเดินทางรวมทั้งสัมภาระทั้งหมด ได้โหลดลงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คุณ หันมาแหวใส่ทันทีเมื่อได้ยิน เธอบอกเขาไปตั้งหลายหนแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่ามาเรียกแบบนี้ ทำไมเขาถึงยังเรียกไม่เลิกอยู่ได้ อย่าจริงจังนักได้ไหมคะ นี่มันก็แค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้น ผมคิดว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วซะอีก แค่คุยค่ะ แถมยังตกลงกันไม่ได้ด้วย คนฟังปล่อยมือหญิงสาวลง พร้อมกับยกมือสองข้างขึ้นกอดอก มองคนตรงหน้ายังไม่เข้าใจ ก็แล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมทำให้มันง่ายๆล่ะ ทำไมจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องยาก ทั้งที่เรื่องมันก็เดินมาถึงขนาดนี้แล้ว จะให้ฉันยอมรับแบบไหนล่ะคะ จู่ๆคุณก็โผล่มาช่วยตามคำขอของพี่ริก จู่ๆก็นึกอยากจะเปลี่ยนใจไม่อยากจะหย่าขึ้นมา คุณคิดว่าฉันจะยอมรับมันอย่างรวดเร็วขนาดนั้นเลยได้ยังไง นี่มันงานแต่งนะคุณ ไม่ใช่เล่นขายของ อย่าเอาความไม่พอใจส่วนตัว มากลั่นแกล้งกันไม่เลิกแบบนี้สิคะ มันไม่ยุติธรรมสำหรับฉัน หญิงสาวหยุดพูดเล็กน้อย เมื่อมองหน้าเขานิ่ง ใครตัดสินใจบางอย่าง เพราะคุณได้รับการชดเชยจากฉันมากเกินพอแล้ว ทำตามที่ตกลงกันเอาไว้เถอะนะคะ อย่าให้มันต้องวุ่นวายไปมากกว่านี้เลย อะไรคือวุ่นวาย ถามเสียงเข้ม ในตามองกลับอย่างดุดัน ทำเอาหญิงสาวมองสบตาอย่างกล้าๆกลัวๆแต่ก็ฝืนตอบออกไป เพื่อให้เขาเข้าใจด้วย การที่จะไปประเทศไทย ทำไม คุณถึงคิดว่าการไปฮันนีมูนที่นั่นมันจะต้องวุ่นวาย ในเมื่อเราสองคนแต่งงานกันแล้ว การไปฮันนีมูนมันจะวุ่นวายในสายตาครอบครัวพ่อแม่คุณ ก็อยากให้เขารู้สิคะ เพราะเป็นการแต่งงานแบบกำมะลอ ไม่ไปก็ไม่แปลกสักนิด เราแยกย้ายกันตรงนี้ ต่างคนต่างไป แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ ตอนเดินทางกลับเท่านี้ทุกคนก็ไม่สงสัยแล้ว พูดง่ายจังนะ เราควรทำมันให้ง่ายค่ะ แต่ง่ายในสายตาผมมันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ยังไงคะ คุณนี่เข้าใจอะไรยากจริงๆ ไว้ไปถึงประเทศไทยแล้ว ผมจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังทั้งหมดก็แล้วกัน ตอนนี้เราควรไปได้แล้ว ว่าจบก็ฉวยข้อมือเล็กข้างเก่าเอาไว้อีกครั้ง จากนั้นก็เดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง โดยไม่คิดจะฟังเสียงทัดทานของเธอ ที่พร่ำพูดต่ออะไรมิอะไรนานานาไม่มีหยุด ชายหนุ่มทำหูทวนลม ไม่สนว่าเธอจะว่าอย่างไรไล่หลัง ตั้งหน้าตั้งตาพาอีกฝ่ายขึ้นเครื่อง ไปในที่สุด นึกในใจมีอะไรไว้คุยกันบนเตียง เอ้ย ไว้คุยกันทีหลังดีกว่า เกาะสมุย ประเทศไทย ทำไมเราไม่ไปพักที่บ้านคุณยายคะ ฉันคิดถึงคุณยาย เอาไว้ก่อนก็ได้ที่รัก นี่เรามาฮันนีมูนนะ ก่อนเราจะกลับอิตาลี เราค่อยไปเยี่ยมคุณยายของคุณก็ได้ และหญิงสาวก็ต้องหัวเสียเพิ่มขึ้นยิ่งไปอีก เมื่อต้องนอนห้องเดียวกันกับเขา ฉันต้องการเพิ่มห้องอีกห้องค่ะ พนักงานสาวทางเคาน์เตอร์หันมามองตาเป็นตาเดียวกัน แต่นั่นไม่ได้ทำให้ดานี่หวั่นมากไปกว่าเจ้าของดวงตาคู่คม ที่หันมาหาเธอแทบจะทันทีที่ได้ยิน คุณจะเอาไปทำอะไร ให้ใคร ฉันจะอยู่เองค่ะ ดานี่มั่นใจว่าตาตัวเองไม่ฝาดที่เห็นความไม่พอใจบนดวงตาคมกริบคู่นั้น ทว่าเธอไม่สนใจ การแต่งงานเป็นเพียงแค่ในนามเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพให้ใครเห็นว่าเป็นคู่สามีภรรยากันจริงๆ เพราะที่แห่งนี้มันไกลเกินกว่าที่ใครจะสนใจเธอและเขาได้ แบบต่างคนต่างอยู่น่าจะดีที่สุด ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน มีหน้าที่แค่ช่วย ไม่ได้รวมถึงต้องมาอยู่กินด้วยกันสักหน่อย คุณเนี่ยนะ ฟรานเซสโกย้ำ ค่ะ รับคำสั้นๆ พร้อมก็หันไปหาพนักงานสาวอีกครั้ง ขอเป็นห้องธรรมดาก็ได้นะคะ เพราะฉันไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนเขา อดหันไปว่าเหน็บเขาไม่ได้ พร้อมยิ้มให้บางๆ อย่างสาแก่ใจที่เห็นสีหน้าเขาตึงขึ้น จากนั้นก็รีบหันไปหาพนักงานคนดังกล่าวอีกครั้ง เมื่อได้ยินอีกฝ่ายแจ้งบอก แจ้งบางอย่างกลับมา ตอนนี้เหลือห้อง standard เพียงห้องเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าจะรับไหมคะ ตกลงค่ะ ช่วยจัดการให้ด้วย ดานี่รีบตอบกลับ และเตรียมตัวจะหยิบเงินในกระเป๋าออกมาเพื่อชำระค่าห้อง ทว่าเสียงเข้มที่ดังขึ้นหยุดทุกอย่างของทุกคน ที่กำลังอยู่ทำอยู่ได้เป็นอย่างดี รวมถึงคนข้างกายเขาที่ได้แต่หันมามองอย่างไม่ชอบใจ และทำอะไรไม่ได้อีกเลย นอกจากมองเขาตามอย่างนึกหงุดหงิด ไม่จำเป็นต้องหาห้องใหม่ที่รัก อย่าขี้งอนนักเลยนะ ถ้าโกรธกันก็อยากแยกห้องนอนกันแบบนี้สิ ผมเป็นห่วงรู้ไหม ฟรานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหันไปบอกยกเลิกห้องดังกล่าวเสียงเข้ม จากนั้นก็พาหญิงสาวเดินออกไปทันทีที่จัดการทุกอย่างเสร็จสรรพ ครั้นพอเดินเข้ามาในลิฟต์เท่านั้น มือเล็กที่ถูกมือใหญ่จับกุมได้ไว้ตลอดเวลา ก็ถูกดึงออกไปพร้อม หันไปมองเขาอย่างไม่ชอบใจ คุณนี่มันจอมบงการที่สุด เลยรู้ตัวไหม ไม่รู้ ตอบห้วนๆพลางซุกสองมือไว้ในกระเป๋ากางเกง อย่ามายิ้มแบบนั้นได้ไหม ฉันซีเรียสนะ คุณจะซีเรียสไปทำไม ปล่อยวางได้แล้ว ไหนๆเรื่องก็ถึงขั้นนี้แล้ว ปล่อยเลยตามเลยไม่ได้หรอ ไม่ได้ค่ะ ทำไม หญิงสาวถอนหายใจออกมาแรงๆ ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำแบบนั้น เราแต่งงานกันเพื่ออะไรคุณก็รู้อยู่แก่ใจ จะทำให้มันสมจริงทำไม ในเมื่อที่นี่ไม่ใช่ อิตาลี ไม่ใช่ที่บ้าน และไม่ได้อยู่ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่ หรือครอบครัวเราด้วย ฉันถึงบอกว่าไม่มีความจำเป็นเลยสักนิดที่จะต้องมาที่นี่ แต่ไหนๆมาแล้ว ฉันก็จะถือโอกาสพักผ่อนไปเลยก็ได้ แต่นั่นหมายถึงเราจะสองควรจะต้องแยกกันอยู่ จะกินหรือไปไหนมาไหนเราไปด้วยกันได้ แต่เราจะไม่นอนร่วมห้องกัน เข้าใจไหมคะ ร่างสูงขยับเข้ามาแทนคำตอบ ดานี่ไม่ได้ขยับหนี เพราะตัวเองก็ยืนชิดผนังอยู่แล้ว รู้สึกว่าการเดินทาง ขึ้นชั้นบนของโรงแรมแห่งนี้ มันช่างยาวนานเหลือเกิน เธอคิด ขณะมองร่างสูงตระหง่าน ใช้มือสองข้างค้ำร่างตัวเองกับผนังลิฟต์ไว้ ด้วยหัวใจเต้นตึกตัก ความใกล้ชิดแบบนี้ เธอห่างหายมันมากี่วันแล้วนะ ดานี่คิดทบทวน แล้วนึกขึ้นได้ว่ามันเพิ่งผ่านไปไม่นานนี่เอง นับแต่ครานั้น ในรถ บนท้องถนนที่เต็มไปด้วยการจราจรคับคั่ง ถ้านับวันกันจริงๆ มันก็ไม่นานอย่างที่คิด แต่ไม่รู้เพราะอะไร เธอถึงรู้สึกว่ามันห่างหายมานานแสนนาน นานจนรู้สึกโหยหา และคิดถึงอย่างไม่น่าเป็นไปได้ เราจะไม่แยกกันอยู่ที่รัก ไม่ว่าจะกิน เที่ยว หรือว่านอน เราจะอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นแม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำ อะไรนะ ฟรานก้มหน้าลงมาหามากขึ้น จากที่ไม่คิดจะถอยหนี หญิงสาวก็จำต้องทำอัตโนมัติ เพราะเริ่มหวั่นไหวไปกับท่าทีของเขา สายตาคมกริบที่จ้องมองมาที่ลำคอของเธอแห้งผาก กลืนน้ำลายลงคอแต่ละทีช่างยากเย็น ไม่เพียงเท่านั้น จังหวะการหายใจก็ดูไม่เหมือนเก่าอีกด้วย ไม่ได้ยินหรอกหรือ ไม่เป็นไร งั้นผมจะบอกใหม่อีกหน เสียงเขาเบามาก เบาจนแบบไม่ได้ยิน แต่ดานี่ก็เข้าใจ ถึงได้จ้องกลับแบบไม่เลิกลา ไม่ต้องค่ะ ชายหนุ่มยิ้มกว้าง จากนั้นก็ถือโอกาสตอนที่หญิงสาวเผลอเบือนหน้าไปทางอื่น ยื่นปลายจมูกโด่ง หอมแก้มเข้าให้ ลงไปฟอดใหญ่ จากนั้นก็ถอยออกมามองผลงานตัวเอง ที่ทำให้เครื่องหน้าสวยไร้ริ้วรอย มีสีแดงระเรื่อได้สำเร็จ คุณมันจอมฉวยโอกาส บอกอย่างโมโห ทำท่าจะเดินไปเอาเรื่อง แต่ลิฟต์ก็ดันเปิดออกเสียก่อน ทำให้ชายหนุ่มรีบเดินออกไปอย่างรู้ทัน ปิดโอกาสให้หญิงสาวทำอย่างที่คิด พร้อมไปยืนรอเธอที่หน้าห้องในเวลาต่อมา ด้วยท่าทางสง่างามเหมือนเช่นทุกครั้ง ครั้นพอเห็นอีกฝ่ายไม่เดินมาหา และเอาแต่ยืนจ้องตัวเองที่บริเวณทางเดิน ฟรานก็จำต้องเดินย้อนกลับมาด้วยความเป็นห่วง งานนี้ไม่ง่าย การจะทำให้เธอยอมที่จะอยู่ร่วมห้องแบบเต็มใจนั้น เป็นเรื่องยากจริงๆเขาบอกตัวเอง ซึ่งการบีบบังคับไม่ได้อยู่ในหัวเขาเลยสักนิด แต่ถ้าเธอยังคงดื้อดึงแบบนี้ เห็นทีเขาจะต้องคิดใหม่ ทำใหม่ จะนอนตรงนี้หรือไงคุณ ถามเมื่อเข้ามาหยุดยืนตรงหน้า สองมือยังคงล้วงกระเป๋ากางเกงแบบเก่า ส่วนสายตานั้นไม่ต้องพูดถึงว่ามองอยู่ที่ไหน หากไม่ใช่ริมฝีปากอิ่ม หน้าริมรถนั่น ตกลงกันก่อนดีไหมคะ เมอร์นาย้ายมากอดอกมองเธออย่างประเมิน ตกลงอะไรครับ คุณต้องให้ฉันนอนบนเตียง ส่วนคุณ ที่ไหน เขาสวนถามคืนอย่างรู้ทันความคิด ข้างล่าง หรือไม่ก็โซฟาในห้องมี คุณเอาสมองส่วนไหนมาคิดเนี่ย ดานี่ ทำไมเหรอคะ ก็เรื่องที่จะให้ผมนอนในที่แบบนั้น ก็เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน การนอนแบบนั้นก็ถือว่าถูกต้องแล้ว ไม่ใช่เหรอคะ นี่คุณยังคิดว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่อีกเหรอ น้ำเสียงเขาเข้มจัด ทำให้ร่างเล็กกว่ามากสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก็แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องคิดให้มันมีด้วยล่ะคะ ในเมื่อเรื่องมันจบไปแล้ว และตอนนี้มันก็แค่ละครฉากหนึ่ง ที่เราทำเพื่ออะไรคุณเองก็รู้อยู่ คุณคิดแบบนั้นเหรอ ค่ะ แล้วคุณล่ะ คิดแบบไหน แน่นอนว่าต้องไม่เหมือนคุณ ฉันพอรู้ค่ะ ว่าต้องเป็นแบบนั้น ดวงตาเขาช่างน่ากลัว ดานี่บอกเสียงนุ่ม ขณะดึงมือตัวเองออกจากมือนาไม่มีหยุด และเธอก็น่าจะรู้ว่าต้องเสียแรงเปล่า เพราะไม่มีวันทำสำเร็จ ดูคุณเหมือนจะรังเกียจผมเอามากๆเลยนะ ถ้ารู้แล้วคุณก็น่าจะให้ฉันเปิดอีกห้องหนึ่งนะคะ ไม่มีทาง คุณก็เป็นแบบนี้ แบบไหนหรอ หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อมือข้างที่ว่างของเขาเริ่มเคลื่อนมาที่แนวสะโพกกลมกลึง ก่อนจะลูบไล้ไปมาเบาๆ อย่างยั่วยวน สร้างความปั่นป่วนให้กับคนสวย จนต้องมาเมื่อต้องมาเจอสัมผัสร้อนรุ่มเจียนบ้าแบบเก่าอีกครั้ง เธอไม่อยากเจอมันเลย เพราะอะไรนะหรือ เพราะเธอกลัวว่ามันจะควบคุมไม่ได้อย่างไรล่ะ และพอควบคุมไม่ได้ ก็ไม่ต้องบอกหรอกนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ คุณ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ให้หยุดอะไรก่อนล่ะ มือ ปาก หรือว่าเจ้านี่ของผม พูดไปก็กดความแข็งขืนที่ตื่นตัวเต็มที่ เข้าไปบนหน้าท้องแบนราบ ให้หญิงสาวรับรู้ว่ามันคืออะไร ที่ต้องการเธอมากมาย อย่างที่ไม่เคยต้องการใคร ก่อนมือข้างเก่าจะเลื่อนแนวสะโพกขึ้นมาหาทรวงอกอวบอัด และเริ่มต้นเคร่งครึมเบาๆ ด้วยความทรมานจากส่วนลึกข้างใน ก็หยุดทั้งหมดนั่นแหละ นี่คุณ กรุณาให้เกียรติกันบ้างนะคะ ยังไงฉันก็เป็นน้องสาวของริก เพื่อนของคุณ นี่มันเรื่องระหว่างเรา ทำไมต้องคิดถึงคนอื่นตอนนี้ด้วย ไม่มีระหว่างเราค่ะ ทุกอย่างเป็นแค่การแสดงที่มีเวลากำหนด แค่หนึ่งเดือนหรือสองเดือน สำหรับทำให้พ่อแม่ของฉัน และนายนั่นตายใจ จากนั้น เราก็จะเลิกกัน ใช่ค่ะ คำก็เลิก สองคำก็เลิก วันๆในสมองของคุณคิดแต่จะเลิกท่าเดียว ทำไมไม่หัดคิดเรื่องอะไรอย่างอื่นที่มันดีๆบ้าง สำหรับฉันตอนนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่า การปลดปล่อยอิสรภาพให้ตัวเอง <laughs> เดินเข้าถ้ำเสือแล้ว จะออกมันยากไม่รู้หรือยังไง หญิงสาวรีตาลง พูดแบบนี้คุณจะไม่ยอมหย่าให้ฉันใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะ คุณจะว่ายังไง เขายิ้ม แววตาสอเขาจริงจัง จนคนฟังนึกวัน พยายามแกะมือหนาที่กอดรัดร่างเอาไว้แน่นออกสุดแรง แต่ยิ่งทำ เขาก็ยิ่งออกแรงรัดมากขึ้น จนหน้าโมโหในสายตา ฉันก็จะฟ้องหย่า เพื่อ เพื่อให้ได้มาซึ่งความอิสระและใบหย่า ฟรานเอียงหน้าถามย้ำอีกครั้ง แน่ใจว่าเพื่อสิ่งนั้นจริงๆ เออ แน่ใจค่ะ ตอบเหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนัก แต่ก็จำต้องตอบรับออกไปแบบไม่ให้ตัวเองเสียหน้า อย่างไรก็ต้องเลิกลา นั่นคือข้อตกลง เกมจบ ไม่มีความจำเป็นต้องสวมหน้ากากกันอีก ส่วนพ่อกับแม่ของเธอ อย่างไรก็ต้องรู้เรื่องนี้เข้าสักวัน ถึงตอนนั้น พวกท่านจะเข้าใจเจตนาของเธอกับพี่ชายได้เอง ดูน้ำเสียงคุณไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะ คนสวย เขารู้ทันความคิดเธอ ดานี่บอกอย่างนั้น แต่ไม่คิดที่จะยอมรับ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง นั่นคือความต้องการที่แท้จริงของฉัน เธอแก้จนเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ได้รวมถึงความรู้สึกลึกๆข้างในของคุณแน่ๆ คนสวย ความรู้สึกลึกๆข้างใน ใบหน้าสวยมองกลับอย่างสงสัย ใช่ คุณรู้เหรอว่ามันคืออะไร หญิงสาวถามกลับอย่างข้องใจ เขาเป็นหมอดูหรือยังไงกัน ถึงจะได้คิดอ่านใจใครต่อใครแบบมั่วๆซั่วๆเช่นนี้ ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับแหละ ว่าเขาเดาถูกจริงๆ คุณก็รู้อยู่แก่ใจ ไม่น่าถามผมนี่นา เขายิ้มอีกครั้งหลังหุบลงไปนาน ขณะสนทนากับเธออย่างตรึงเครียด เมื่อครู่ ก่อนจะจับร่างที่นั่งหันหลังให้มาเผชิญหน้าตรงๆ โดยจับขาข้างหนึ่งของเธอมาค่อมร่างตัวเอง ก่อนที่จะนั่งอยู่บนเก้าอี้เอาไว้ ฟรานไม่สนใจเสียงทักท้วงที่มาพร้อมแววตาเอาเรื่องของเธอ เขายังคงยิ้มออกและโอบกอดร่างหอมกรุ่นเอาไว้ ไม่ให้อีกฝ่ายดิ้นหนีได้อีก และผมขอเตือนให้คุณอยู่นิ่งๆ เพราะยิ่งคุณดิ้น ผมก็ยิ่งมีอารมณ์ คุณขยับบั้นท้ายมากเท่าไหร่ เจ้านั่นของผมมันก็ตื่นตัวมากเท่านั้น และแทนที่เราสองคนจะคุยกันดีๆ คงได้จบลงบนเตียง หรือไม่ก็บนเก้าอี้ตัวนี้แน่ หรือว่า คุณอยากให้เป็นแบบนั้นกันล่ะ ถึงได้ยั่วยวนกันไม่เลิกแบบนี้ ฉันเปล่าทำอย่างนั้น ชายหนุ่มยิ้มเย็นและเตือนเธอด้วยการแอนสะโพกสอบ ขึ้นหาบั้นท้ายเหนือเหนือตะแกรง แบบบทสาย สิ่งน่ากลัวในความคิดหญิงสาวไปมา นึกกลั่นแกล้งหญิงสาวหายใจหอบรัว เนื้อตัวสั่นเทา ริมฝีปากกัดแน่น ขณะที่ฟรานยิ้มละไมไม่เลิกรา พลางใช้มือข้างหนึ่งสอดเข้าไปใต้เสื้อ จากนั้นก็เลื่อนขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว กอบกุมความงามของเต้าอวบอุ่มเอาไว้ แล้วเคร่งครึงอย่างได้ใจ ส่วนอีกข้างก็ตรงไปยังความสาวมากขึ้น จนปลายนิ้วสัมผัสของสงวนของเธอได้ในที่สุด ดานี่ผวาหนัก ดึงมือหนาทั้งสองข้างออกทันควัน แต่ไม่มีจุดไหนทำสำเร็จได้เลย คุณทำ แล้วเขาก็ทำแบบเก่า แต่หนนี้ดูเหมือนบางอย่างใต้ร่มผ้าของเขาจะขยายตัวใหญ่ขึ้นจนน่าหวั่นใจ หญิงสาวหน้าแดงก่ำ สองมือจิกบ่ากว้างแน่น ท่อนขาที่คร่อมร่างเขาเอาไว้เริ่มหนีบเข้าหากัน แต่ทำได้ยากเย็น ไม่ คุณอย่ามาหาเรื่องฉันนะ ทุกอย่างมันก็ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น คุณจะตั้งแง่อะไรตอนนี้ อย่าทำให้มันเรื่องมากเรื่อง และจบลงโดยดีได้ไหม ผมไม่ได้เป็นฝ่ายตั้งแง่ และไม่ได้หาเรื่องด้วย พูดมาได้ว่าไม่ได้ตั้งแง่ ที่คุณปฏิบัติไม่ยอมหย่าให้ฉันภายในเดือนสองเดือนนี้ มันคืออะไรล่ะคะ ฟรานถอนหายใจออกมาแรงๆ มองคู่สนทนาอย่างเอื่อมเอื่อมระอานิดๆ ทำไมเธอถึงเข้าใจอะไรยากเย็นนัก อย่าลืมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันจากตัวเกิดจากตัวคุณเองทั้งนั้น ที่ดึงผมเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณไม่เริ่ม เราจะได้เจอกันไหม รวมถึงครั้งนี้ก็ด้วย อุตส่าห์มาช่วย แต่สุดท้ายก็ทำเข้าทำนอง ใช้งานเสร็จก็ถีบหัวส่ง มันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เหมือนเสนอตัวมาช่วยคุณเอง ทั้งที่จริง มันเป็นแค่คำขอร้องจากพี่ชายของคุณ แล้วแทนที่คุณจะสำนึก เมื่อมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย กลับผลักไสทันทีที่ตัวเองสบาย แบบนี้ไม่คิดว่าเอาเปรียบกันไปหน่อยหรอกหรือ แล้วแบบไหนถึงจะเรียกว่าไม่เสียเปรียบล่ะคะ แบบที่ฉันเคยวาดรูปของคุณ แต่คุณกลับเช็คบิลด้วยการพรากความบริสุทธิ์ของฉันไป แล้วครั้งนี้ล่ะคะ คุณต้องการอะไรจากฉัน ความเสมอภาคที่คุณต้องการ คือร่างกายของฉันอีกอย่างนั้นใช่หรือเปล่า คุณกำลังเข้าใจผมผิด ไม่เลยค่ะ ทั้งหมดที่ฉันคิดมาจากการกระทำของคุณทั้งนั้น ผมเสียใจที่ครั้งนั้นทำกับคุณเกินกว่าเหตุ หญิงสาวกลืนน้ำลายลงคอพลางคิดไปเรื่อย ช่างมันเถอะค่ะ เรื่องนั้นฉันลืมมันไปจนหมดแล้ว ถ้าคุณจะพอมีเหตุผลอยู่บ้าง เราก็ควรจะพูดกันในเรื่องปัจจุบันให้เข้าใจกันก็พอ ฉันไม่อยากทะเลาะกับคุณ และไม่อยากคิดจะหลอกใช้คุณ แล้วถีบหัวส่งอย่างที่คุณกล่าวหา ฉันสำนึกบุญคุณคุณอยู่เสมอที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน และถ้าคุณต้องการให้ฉันตอบแทนด้วยร่างกายจริงๆ ฉันก็พร้อมให้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ติดค้าง หรือคิดว่าฉันเอาเปรียบคุณอีก ดานี่ คุณคิดอะไรแบบนั้นที่รัก เอ็ดไม่เต็มเสียงนัก จากนั้นก็อุ้มร่างของเธอวางลงบนเก้าอี้ตัวข้างๆ แล้วหันมาสนทนากันตรงๆมากขึ้น สถานการณ์พาให้คิด ตอบเสียงกระด้าง ในตาวาววับ บอกถึงความเสียดายคุณค่าในตัวเอง ซึ่งฟานก็พอจะมองออก งั้นผมถามคุณหน่อยได้ไหม ความเงียบและการเบือนหน้านี้ของเธอคือคำตอบ เขาถอนหายใจ ยื่นมือไปจับมือบางทั้งสองข้างมากุมเอาไว้บีบเบาๆ คุณคิดว่าการเสนอตัวของผมเข้ามาแต่งงานกับคุณครั้งนี้ มันคืออะไรหรือ ฉันจะรู้ความคิดคุณได้ยังไง เขาพยักหน้า ใช่ คุณย่อมไม่รู้ แต่ผมกำลังจะบอกคุณเดี๋ยวนี้ อย่าดีกว่าค่ะ เธอผุดลุกขึ้น มองหน้าเขานิ่ง อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ใช่ และมันเป็นไปไม่ได้กับฉัน ขอโทษนะคะ ฉันขออยู่คนเดียวสักพัก แล้วเธอก็เดินออกไปนอกระเบียง ห้องเพื่อมองออกไปนอกชายหาดเบื้องล่าง อย่างใช้ความคิด ด้านฟรานที่เตรียมจะลุกตามก่อนหน้า และจำต้องนั่งลงใหม่ ได้แต่นั่งตามภรรยาคนสวยด้วยความหนักใจ เขาเองก็ใช่ว่าจะสบายใจ อุตส่าห์บังคับพาเธอมาที่นี่จนได้ ก็เพื่อหวังจะปรับความเข้าใจกัน แต่ยังไม่ทันเริ่มต้น เรือก็ดันล่ม ชายหนุ่มถอนหายใจอีกครั้ง พร้อมกับลุกขึ้น จ้องมองแผ่นหลังบางที่ทอดสายตาไปข้างหน้า ด้วยความรู้สึกสับสน กลายเป็นเขาแล้วตอนนี้ที่ดูจะร้อนรน เพราะพิษรักที่เล่นงานอย่างท่วมท้น เขาตกหลุมรักเธอจนแทบจะเป็นบ้า อยากอธิบายอะไรมากมาย แต่ทว่าตอนนี้เธอไม่พร้อมจะรับฟัง เขาก็จำต้องรอไปก่อน คิดได้ดังนั้นก็ตัดสินใจเดินออกจากห้องไปในที่สุด ไปในที่ไหนต่อนะหรือ เขาเองก็คิดไม่ออก แต่ขอออกไปให้พ้นๆหน้าเธอก่อน เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เสียงประตูห้องปิดลง ไม่ได้ทำให้ร่างเล็กที่ได้ยินหันมา เธอแงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ทอดสายตาออกไปไกล อย่างไร้จุดหมายนานแสนนาน ความกังวลวิ่งเข้ามาจุกที่กลางอก ร่างกายสั่นเทา เพราะความคิดมากจนทรงตัวไม่อยู่ เธอเดินมานั่งบนเก้าอี้ตัวยาว แล้วมองออกไปยังจุดเดิม ที่มองอยู่เมื่อครู่อีกครั้ง สายตามองท้องฟ้า แต่ทว่าจิตใจกลับหวนนึกถึงร่างหนาที่เดินออกไปเมื่อครู่ตลอดเวลา เธอกำลังหลงรัก เพย์บอยตัวร้าย ที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ เธอไม่อยากผิดหวัง เสียใจ ถึงได้พูดตัดบทออกไปแบบนั้น ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับความเจ็บปวด ที่อาจจะรออยู่เบื้องหน้า ตอนที่เก้าจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ